ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 669 มีบางอย่างผิดปกติ ลีไทยืนอยู่บนหอสังเกตการมองไปยังทะเลเบื้องหน้าเขาหันไปเอ่ยถามสหายที่อยู่ข้างๆ เจ้าดูทางนั้นมีคนจุดพลุส่งสัญญาณใช่หรือไม่ คนข้างๆมองขึ้นไปเห็นบนท้องฟ้ามีพลุส่งสัญญาณดังกล่าวจึงเอ่ยว่ารีบแจ้งท่านแม่ทัพอาจเกิดเรื่องอะไรขึ้นในทะเลแล้ว เจียงหวันเฉินรุดมาหลังจากทราบข่าวจากนั้นก็เรียกเรือประมงใกล้ๆมาอย่างเร่งด่วนเขาจ้างชาวประมงพร้อมทั้งให้ค่าจ้างอย่างหนักเพื่อพาพวกเขาออกทะเลเจียงหวันเฉินพาทหารมากกว่า500คนมุ่งหน้าไปทางที่เกิดเหตุ วันนี้มีผู้ใดออกทะเลไปบ้างเจียงหวันเฉินเอ่ยถาม คุณหนูลู่ไปที่เกาะขอรับหลี่ไถตอบข้าน้อยเห็นนางออกไปเพิ่งออกไปได้ไม่นาน จากตำแหน่งของผู้ส่งสัญญาณแล้ว ดูเหมือนคุณหนูลู่และคนอื่นๆจะพบปัญหาเข้า เมื่อชาวประมงได้ยินว่าอาจเกิดเรื่องกับคุณหนูลู่ก็รู้สึกกระวนกระวายเป็นอย่างยิ่ง ท่านแม่ทัพรีบขึ้นเรือเถิด พวกเราจะไปที่นั่นประเดี๋ยวนี้ ตอนที่พวกเรายังเป็นหนุ่มทะเลไม่สงบนัก นอกจากคลื่นยักย้ายที่กลืนกินคนแล้วยังมีโจรสลัดออกอาละวาดบนท้องทะเลเพียงแต่ไม่ได้ยินมานานหลายปีแล้ว หรือว่าพวกมันจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งแม่ทัพเจียงโจรเหล่านั้นโหดเหี้ยมเป็นอย่างยิ่งคุณหนูลู่ไม่ได้พาคนไปมากมายเกรงว่าจะไม่อาจเป็นคู่ต่อกรกับคนพวกนั้นได้พวกเรารีบไปกันเถอะ เจียงหวันเฉินก็เริ่มกังวลแล้วเช่นกันทว่าเขายังต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมกำลังคนโชคดีที่เขาเข้มงวดในการฝึกฝนทหาร ดังนั้นในระยะเวลาเพียงไม่นานทุกคนก็จัดกลุ่มได้เรียบร้อยเรือประมงพาพวกเขามุ่งไปยังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็เห็นเรือขนาดใหญ่หลายสิบลำกำลังปิดล้อมเรือสินค้าลำหนึ่งเรือสินค้าลำนั้นมีตราสัญลักษณ์ของชนาวีกรุ่นฝันอยู่เห็นได้ชัดว่าเป็นเรือสินค้าของสกุลลู่ คนเรือพุ่งเข้าไปชนเรือของพวกมัน ได้เลย หากเป็นเมื่อก่อนข้าคงไม่กล้าใช้เรือผุพังลำนี้ปะทะกับเรือลำใหม่เช่นนั้น ทว่าตอนนี้กลับต่างออกไปแล้วฮูหยินลู่ได้ทำการปรับปรุงเรือของข้าให้แล้ว มันเพียงพอที่จะจัดการพวกสุนัขหยาบคายเหล่านั้น เรือประมงลำอื่นๆมีเรือประมงของเจียงหวานเฉินนำเมื่อเห็นพวกเขาพุ่งเข้าไปเรือประมงลำอื่นๆก็แล่นเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน พี่น้องทั้งหลาย สุนัขพวกนี้ไม่รู้ว่าโผล่มาจากที่ใดจึงกล้ามารังแกสกุลลู่พวกเราไปสู้กับพวกมันสักตั้งเถอะ เสียงของชายชราดังก้องกังวานเป็นพิเศษคนบนเรือประมงลำอื่นๆล้วนได้ยินชัดเจน นับตั้งแต่มู่ซือวิปรากฏตัวขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั้งเมืองซานหลินก็ดีขึ้นตามไปด้วยนอกจากนี้นางยังดีต่อชาวประมงเป็นอย่างยิ่งสอนวิธีเปลี่ยนผลิตผลจากท้องทะเลเหล่านี้ให้เป็นสินค้าท้องถิ่นส่งออกไปขายทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นมาก เพื่อความปลอดภัยของชาวประมงโรงต่อเรือชนาวีกรุ่นฝันยังปรับปรุงเรือประมงของชาวประมงให้โดยไม่คิดเงินเรือประมงของพวกเขาได้รับการซ่อมแซมและปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมหลายคนรอดพ้นความตายได้อย่างหวุดหวิดเพราะการซ่อมแซมนี้ คุณหนูติงเซียงชี้ไปทางขบวนเรือบ่าวเห็นแม่ทัพเจียงแล้วยังมีท่านลุงจางท่านอาหวังและพวกท่านลุงหยาง ลู่จืออวินเอ่ยขึ้นมาท่านแม่บอกว่าน้ำสามารถโอบอุ้มเรือได้ก็พลิกคว่ำมันได้เช่นกันราษฎรก็เหมือนน้ำนี้หากเจ้าอ่อนโยนกับพวกเขาพวกเขาก็จะตอบแทนเจ้าด้วยน้ำฝนน้ำค้างและน้ำพุหวานล้ำหากเจ้ารุนแรงกับพวกเขา พวกเขาก็จะตอบโต้เจ้าด้วยถ้ำน้ำแข็งที่หนาวเย็น ท่านแม่ทัพเจียงช่างกล้าหาญจริงๆติงเซียงเอ่ยนี่คงเป็นครั้งแรกที่พวกเขาต่อสู้ในน้ำกระมัง ท่านดูพวกเขาโยนเชือกบ่วงเหล่านั้นออกไปสิไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย อีกทั้งยังปีนขึ้นเรืออีกฝ่ายอย่างคล่องแคล่วแล้วลงมือต่อสู้ในทันที ลู่จืออวินสายตาดีมากแม้ว่าติงเซียงจะไม่อธิบายนางก็ยังคงมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของเจียงหวานเฉิน เขาเป็นแม่ทัพหนุ่มที่กล้าหาญชาญชัยจริงๆในบรรดาแม่ทัพรุ่นเยาว์เขานับได้ว่าเป็นยอดฝีมือรุ่นหลังที่โดดเด่นผู้หนึ่งอีกฝ่ายไม่ผิดต่อการสั่งสอนที่เข้มงวดของท่านเสนาดีกรมกลาโหมบิดาของเขาแล้ว คุณหนูระวังคนเรือตะโกนขึ้นมา ถ้าเห็นข้อความนี้จากที่อื่นโปรดกลับมาเยี่ยมเราบ้างนะไอรีนโนเวลขอบคุณจ้า ลู่จืออวินหันกลับไป จึงเห็นโจรผู้หนึ่งลอบขึ้นมาบนเรือของพวกนางโดยไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นว่าเขาคิดจะทำอะไรเห็นแค่เพียงเขาพุ่งเข้าไปหาลู่จืออวินพร้อมกับกริชอันแหลมคมในมือ ติงเซียงได้ยินเสียงจึงรีบรุดไป ทว่าคนผู้นั้นเข้าใกล้ลู่จืออวินมากแล้ว คุณหนู ติงเซียงมองลู่จืออวินอย่างร้อนรน ลู่จืออวินมองดูเขาพุ่งเข้ามาหาตนด้วยสีหน้าสงบขณะที่เขากำลังจะแตะนางนั้นฝ่ายหลังก็เหยียดขาเตะออกไปอย่างงดงาม ตูมโจรตัวใหญ่ผู้นั้นกระเด็นตกลงไปในท้องทะเลทันที ทุกคน คนเรือเฒ่าเอ่ยออกมาคุณหนูลูกคมในฝักหรือนี่ ทำให้ทุกท่านขบขันแล้วลู่จืออวินยิ้มบางๆข้าเองก็กลัวเช่นกัน เพียงแต่มันเป็นสัญชาตญาณ ติงเซียงตรวจดูทั่วทั้งตัวของลู่จืออวินเมื่อแน่ใจว่านางไม่ได้ถูกคมกริชทำให้เกิดรอยขีดข่วนจึงได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก บ่าวไม่ควรอยู่ห่างจากคุณหนูเพียงนี้ ไม่เป็นไรลู่จืออวินเอ่ยข้าไม่ได้บอบบางถึงเพียงนั้นนอกจากนี้ข้ายังมีอาวุธลับเจ้าก็รู้ หลังจากเจียงหวานเฉินปรากฏกายพร้อมทหารของเขาโจรเหล่านั้นก็พยายามล่าถอยสุดความสามารถอย่างไรก็ตามเรือประมงที่นำโดยเจียงหวานเฉินโอบล้อมรอบพวกเขาไว้เช่นเดียวกับที่พวกมันโอบล้อมลู่จืออวินเมื่อครู่นี้ นี่เรียกว่าลมน้ำหมุนเวียนเปลี่ยนผันอีกในหนึ่งนี่หมายความว่ากรรมไม่ได้ไม่สนองเพียงแต่เวลายังมาไม่ถึงบัดนี้ถึงเวลาแล้วคนเหล่านี้จึงได้มาเตะแผ่นเหล็กเข้าเต็มๆเจียงหวานเฉินนำรบ สังหารโจรเกือบหมดสิ้นท้ายที่สุดโจรนับร้อยก็เหลือเพียง10 กว่าคน อีกทั้งโจร10 กว่าคนนี้ยังได้รับบาดเจ็บเกินกว่าจะลุกขึ้นได้ไม่เช่นนั้นพวกเขาเกรงว่าจะไม่เหลือแม้แต่ชีวิตแล้ว พี่ใหญ่เจียงลู่จืออวินเดินเข้าไปหาเจียงหวานเฉินท่านไม่ได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ ตอนนี้เจียงหวั่นเฉินอยู่ในสภาพน่าอับอายเป็นอย่างยิ่ง หากเป็นไปได้เขาย่อมไม่ต้องการให้ลู่จืออวินเห็นเขาในตอนนี้เพราะตอนนี้ทั่วทั้งร่างชายหนุ่มเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดไม่หลงเหลือภาพลักษณ์แม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามเขายังคงเป็นห่วงลู่จืออวินมากกว่า ดังนั้นสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากจัดการสถานการณ์เรียบร้อยคือการยืนยันความปลอดภัยของนาง เมื่อเห็นว่านางไม่ได้รับบาดเจ็บหรือได้รับความตื่นตระหนกแล้วจึงได้โล่งใจ ข้าไม่ได้รับบาดเจ็บนี่เป็นเลือดของผู้อื่นเจียงหวันเฉินเอ่ยเจ้ากลับไปก่อนเถอะที่นี่ข้าจะจัดการเอง พี่ใหญ่เจียงบนก่อมรกตจะต้องมีคนอยู่เป็นแน่ลู่จืออวินเล่าความเป็นมาของสถานการณ์เมื่อครู่นี้คร่าวๆลู่เยี่ยฝีมือล้ำเลิศทว่าเขากลับส่งผู้สัญญาณอันตรายแสดงให้เห็นว่าคนเหล่านั้นจะต้องมีฝีมือยอดเยี่ยมเป็นแน่ ข้าคิดว่าโจรที่มากับเรือเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งบนเกาะนั้นเกรงว่าอาจจะมีอีกส่วนที่รับมือยากยิ่งกว่า ข้าจะนำคนไปช่วยเหลือพวกเขาประเดี๋ยวนี้เจียงหวันเฉินเอ่ยตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของเจ้า เจ้ากลับไปก่อนหากข้าช่วยเขามาแล้วจะต้องแจ้งให้เจ้าทราบโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ได้ลู่จืออวินทราบว่าตนรั้งอยู่ก็ไม่อาจช่วยเขาได้รังแต่จะทำให้เขาเสียสมาธิเปล่าๆดังนั้นนางจึงให้ความร่วมมือกับการจัดการของเขาเป็นอย่างดี เจียงหวันเฉินพาคนของตนเองไปช่วยคนบนเกาะ ชาวประมงไม่ยินยอมกลับไปก่อนจึงตามพวกเขาไปดดด้วย อย่าได้ดูแคลนชาวประมงเหล่านี้พวกเขาออกเรือหาปลามานานเผชิญกับคลื่นลมในท้องทะเลมาก็มากร่างกายของพวกเขาแข็งแรงกว่าทหารส่วนใหญ่เสียอีกมีคนเพิ่มมาอีกส่วนย่อมช่วยได้มากทีเดียว มู่ซือวิได้ยินว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นจึงรีบรุดไปที่ชายหาดและเห็นลู่จืออวินลงจากเรือพอดี เกิดอะไรขึ้นมู่ซือวิเอ่ยถาม จู่ๆก็มีโจรปรากฏตัวออกมาโจมตีพวกเราลู่เยี่ยยังติดอยู่บนเกาะนั้นเขาให้ข้าออกมาก่อนข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นตายร้ายดีอย่างไร แม่ทัพเจียงพาคนไปช่วยเขาแล้ว หวังว่าจะไปได้ทันการ ช่อง Tam Jai To Day บทที่670ไม่ใช่ฝีมือของบุรุษ เขาต้องไม่เป็นอะไรอย่างแน่นอน ความเก่งกาจของเจียงหวานเฉินเราก็ได้เห็นแล้วมู่ซือวิเอ่ยนอกจากนี้ลู่เยี่ยยังเป็นผู้ที่ท่านลุงเซี่ยของเจ้าฝึกฝนมาเขาไม่ใช่คนโง่หากสู้ไม่ได้จะไม่รู้จักหลบซ่อนถ่วงเวลาไว้เชียวหรือ ลู่จืออวินก็คิดเช่นนั้น ดังนั้นเมื่อนางเห็นพลุสัญญาณบอกว่าอันตรายนางจึงไม่ได้ลงไปบนเกาะให้ผู้อื่นฆ่าทว่ายอมจากมาแต่โดยดี นางคิดว่าหากหาคนมาช่วยลู่เยี่ยย่อมมีประโยชน์กว่าส่งคนไปเยี่ยมเยียนความตายถึงหน้าประตู เจ้าเห็นโจรเหล่านั้นแล้วหรือเขาพูดสำเนียงท้องถิ่นหรือไม่ ฟังจากสำเนียงคล้ายคนท้องถิ่นทว่าแปลงๆเล็กน้อย เกรงว่าจะเป็นการปลอมตัวกระมัง เจ้าพบอะไรอีกหรือไม่ ข้าคิดว่าหัวหน้าโจรเหล่านั้นต้องการจะฆ่าข้า เขามองมาที่ข้าด้วยสายตาโหดเหี้ยมแม้นคำพูดเหล่านั้นจะหยาบโลนทว่าในสายตาเขามีเพียงเจตนาฆ่าเท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นเจือปน มาพระเจ้าไม่สิคงมาเพราะครอบครัวเรามู่ซือวิเอ่ยแม่ทัพเจียงคงคิดจับเป็น ถึงตอนนั้นเราจะได้รู้ว่าเทพองค์ไหนที่ต้องการจะฆ่าเรา สองแม่ลูกรออยู่ที่ชายฝั่ง ราวๆหนึ่งชั่วยามต่อมา ในที่สุดขบวนเรือก็เคลื่อนมาถึง เป็นเรือประมง ดูเหมือนต้องเร่งสร้างเรือรบเพิ่มแล้วมู่ซือวิเอ่ยขึ้นมาเช่นนี้ถึงจะคู่ควรกับเหล่าทหารกล้า เมื่อครู่ข้าเพิ่งเห็นพวกเขาต่อสู้กันกลางทะเลด้วยสายตนเอง เพื่อที่จะกระโดดขึ้นเรือไปจับโจรเหล่านั้นยังต้องใช้เชือกบ่วงไปคล้องกับเรือของอีกฝ่าย ทว่าอีกฝ่ายย่อมไม่นิ่งเฉยเขาคอยถอดเชือกบ่วงออกเสมอทหารจำนวนมากจึงตกลงไปในทะเลทว่าร่างกายของเขายังว่ายน้ำในทะเลได้อย่างคล่องแคล่วประหนึ่งเป็นปลา เห็นได้ว่าการฝึกฝนระยะนี้ของแม่ทัพเจียงมีประโยชน์มาก เหล่าทหารจึงได้มีความคืบหน้าอย่างก้าวกระโดดเช่นนี้ ในท้องทะเลยังมีอันตรายอีกมากมาย เจ้ามาอยู่ใกล้ทะเลนานเพียงนี้เคยเห็นฉลามกินคนบ้างหรือไม่ ไม่เจ้าค่ะ นั่นนับว่าเป็นโชคดีของเจ้าแล้วหากฉลามได้กลิ่นเลือดมันจะตามกลิ่นเลือดมาอย่างง่ายดายวันนี้มีผู้คนตายไปมากถึงเพียงนี้ย่อมมีกลิ่นเลือดที่เข้มข้นหากล่าช้าไปแม้เพียงนิดเกรงว่าทหารของเราคงต้องประสบอันตราย ยังดีที่แม่ทัพเจียงรู้เหตุผลข้อนี้เช่นกันจึงพาพวกเขากลับมาได้ทันเวลา เช่นนั้นเกาะพวกเรา ระยะนี้คงก่อสร้างไม่ทันแล้วใช่หรือไม่ ระยะนี้ยังไม่รีบร้อนชีวิตคนสำคัญที่สุดอย่าได้เอาชีวิตของพวกเขาไปเสี่ยง ขบวนเรือมาถึงฝั่งแล้วทหารที่ชนะการต่อสู้ครั้งนี้ช่วยสหายร่วมรบที่ได้รับบาดเจ็บลงจากเรือ มู่ซือวิที่อยู่บนฝั่งได้เตรียมการไว้แล้วทันทีที่ทหารลงจากเรือก็มีท่านหมอเข้ามาดูแลทำแผลให้ทันที แม่ทัพเจียงเป็นอย่างไรบ้าง ลู่เย่ยังมีชีวิตอยู่คนที่เขาพาไปที่เกาะเสียชีวิตแล้ว5 คน ส่วนที่เหลือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่นายช่างบนเกาะนั้น เจียงหวันเฉินไม่ได้กล่าวต่อทว่าดูจากสีหน้าของเขาก็ทราบผลลัพธ์แล้ว แม่ทัพเจียงโจรเหล่านั้นเป็นผู้ใดท่านเค้นอะไรออกมาได้หรือไม่ ข้ายังไม่ได้เอ่ยถามฮูหยินไม่ต้องเป็นห่วงหากข้าพบเบาแสจะต้องแจ้งท่านอย่างแน่นอน มู่ซือวิมองทหารจับกุมโจรที่เหลือขึ้นฝั่ง สายตาของนางหยุดอยู่ที่เท้าของโจรเหล่านั้น ท่านแม่ลู่จืออวินเอ่ยรองเท้าที่โจรพวกนั้นสวมใส่ดูเหมือนจะเป็นแบบที่แพร่หลายในเมืองหลวง ไม่ผิดมู่ซือวิกล่าวแม่ทัพเจียง ท่านตรวจสอบที่มาของคนเหล่านี้เสียก่อนเถิดหากพวกเขาเต็มใจพูดก็แล้วไปแต่หากไม่เต็มใจก็ไม่จำเป็นต้องเก็บพวกเขาเอาไว้คนพวกนี้ฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาไม่ใช่คนดีอะไรไม่จำเป็นต้องสงสารพวกมัน ฮูหยินโปรดวางใจ คนเหล่านี้มีกลิ่นอายรอบกายอย่างคนที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษย่อมไม่ใช่กลุ่มโจรทั่วไปอย่างแน่นอนหากเป็นโจรจริงๆไฉนไม่มีกลิ่นอายอย่างพวกโจรแต่กลับมีกลิ่นอายเหมือนนักรบเดนตายเล่าช่างแปลกจริงๆช่างฝีมือบนเกาะมรกตถูกสังหารมู่ซือวิในฐานะนายจ้างย่อมต้องรับผิดชอบพวกเขาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชาวบ้านมากมายที่สูญเสียผู้เป็นที่รักมู่ซือวิทำได้เพียงชดเชยพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หากบ้านใดมีผู้ที่สามารถทำงานได้นางก็จะให้มาทำงานกับนางทั้งยังให้ค่าตอบแทนสูงลิ่วหากบ้านใดไม่มีผู้ใดที่ทำงานได้นางก็จะให้เงินก้อนใหญ่แก่พวกเขาเป็นเงินที่เพียงพอต่อค่าอาหารการกินรวมถึงเครื่องนุ่งห่มไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอีกทั้งยังไม่อาจเยียวยาความเจ็บปวดจากการสูญเสียผู้เป็นที่รักได้อย่างไรก็ตามคนตายไม่อาจฟื้นคืนชีพกลับมา นางจึงทำได้เพียงจ่ายค่าชดเชยให้ชีวิตภายภาคหน้าของคนที่เหลืออยู่ดีขึ้นเท่านั้น หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ช่างฝีมือจำนวนมากไม่ยินดีรับงานก่อสร้างบนเกาะอีก ดังนั้นมู่ซือวิจึงทำได้เพียงเรียกช่างไม้จากเมืองหลวงมาช่วยและจ้างช่างปูกระเบื้องที่ไม่กลัวตายด้วยค่าแรงสูงลิ่ว ฮูหยินเจียงหวานเฉินมาเยี่ยมเยือน มู่ซือวิกำลังจะออกไปเมื่อได้ยินว่าเจียงหวานเฉินมาแล้ว นางจึงต้องเลื่อนเวลาออกไปข้างนอก ท่านแม่ทัพเจียงยุ่งเพียงนี้วันนี้กลับมาหาข้าหรือว่าโจรเหล่านั้นสารภาพออกมาแล้ว คนเหล่านั้นปากแข็งเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะตีพวกเขาเพียงใดก็ไม่ยอมสารภาพวันนี้มีหลายคนกินยาพิษฆ่าตัวตาย กินยาพิษหรือมู่ซือวิประหลาดใจหากพวกเขาคิดจะตายคงกินยาพิษตั้งแต่แรกย่อมไม่มากินในตอนนี้อย่างแน่นอน ท่านแน่ใจหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่าถูกลอบฆ่า ไม่มีผู้ใดเห็นผู้อื่นเลย แม่ทัพเจียงหรือว่าข้างกายท่านมีสายของพวกมันมู่ซือวิเอ่ยคนเป็นดั่งป่าไม้ใหญ่ไม่ว่านกอะไรล้วนมีข้างกายท่านมีผู้ใต้บังคับบัญชามากมายเพียงนี้ หากมีผู้ใดซื้อตัวไปสักคนสองคนก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง ข้าจะตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งเจียงหวานเฉินเอ่ยถึงแม้พวกเขาจะไม่สารภาพแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้อะไรเลย ข้าพบเบาะแสบางอย่างที่พวกมันเผยออกมา พวกมันมาจากเมืองหลวงจริงๆทว่าเป้าหมายของพวกมัน ดูเหมือนจะไม่ใช่ท่านฮูหยินหากแต่เป็นคุณหนูใหญ่ของสกุลลู่ ลูกสาวข้ามู่ซือวิประหลาดใจเด็กคนนั้นเป็นเพียงแม่นางน้อยผู้หนึ่ง ห่างไกลจากเรื่องทางโลก หมู่นี้ก็เพียงเข้ามาช่วยข้าดูแลกิจการเท่านั้นเหตุใดนางถึงได้กลายเป็นหนามยอกออกผู้อื่นเล่าหากมาเพื่อบุตรสาวข้าจริงๆเช่นนั้นผู้ที่น่าสงสัยก็น้อยลงแล้วผู้ใดจะกล้าลงมือทำเรื่องโหดร้ายเช่นนั้นกับแม่นางน้อยเช่นนี้ เพื่อที่จะจัดการกับนางถึงกับยอมเล่นละครฉากใหญ่เว้นเสียแต่ว่าคนผู้นั้นคิดจะฆ่าลูกสาวข้าแต่ไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ว่านางถูกล่อสังหาร โดยต้องการให้ผู้อื่นคิดว่าลู่จืออวินถูกโจรฆ่ากลางทะเลแผนก หาระหลบหลบซ่อนๆเช่นนี้จะเป็นฝีมือของบุรุษได้อย่างไรเกรงว่าคนที่คิดจะจัดการลูกสาวข้าคงเป็นสตรี ฮูหยินมีผู้ที่สงสัยอยู่ในใจแล้วใช่หรือไม่ แม่ทัพเจียงฉลาดหลักแหลมเพียงนี้ คิดว่าคงตรวจสอบออกมาได้นานแล้วกระมังมู่ซือวิเอ่ยเช่นนั้นข้าเชื่อใจแม่ทัพเจียงเรื่องนี้ข้าฝากฝังไว้กับท่านแล้วนอกจากนี้คนของท่านยังได้รับบาดเจ็บเพราะช่วยลูกสาวของข้าข้าตรวจอาการและค่ายาของพวกเขาข้าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ขอบคุณฮูหยินเจียงหวันเฉินลุกขึ้นยืนในเมื่อฮูหยินฝากฝังเรื่องนี้ไว้กับข้า เช่นนั้นข้าย่อมต้องตัดสินใจเองแล้ว ลู่จืออวินเดินเข้ามาจากด้านนอกพี่ใหญ่เจียงเป็นเซวีนหวังเฟยใช่หรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ